โอ้โหนี่ผมมาอยู่ในห้องอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกับผมอีกแล้วก๋วยเด้ยสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pixel Painter กันอีกแล้วครับผม เอ๊ะเดี๋ยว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 ทำไมชื่อถึงเป็นก๋วยเด้ยเนื่องจากว่าช่วงนี้นะฮะมีคนรู้จักมิสเตอร์อัครเดชเยอะมากนะครับผมและช่วงหลังๆมานี้ฮะมันทำให้ผมสงสัยว่าที่ทุกคนโหวตให้ผมนี่คือโหวตด้วยภาพมันควรชนะหรือว่าโหวตด้วยเพราะว่ารู้จักผมกันแน่ <laughs> เพราะงั้นผมก็เลยจะมาแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นก๋วยเด้ยแต่เดี๋ยวก่อนคือผมไม่ได้ตั้งชื่อมั่วๆนะฮะคือคำคำนี้ครับผมมันมีที่มาที่ไปอยู่ขอเล่าย้อนความก่อนนะครับคือตอนนั้นครับสมัยผมเรียนมหาลัยใช่ละฮะเพื่อนในกลุ่มผมเนี่ยมันจะมีคนนึงครับผมที่เพื่อนทุกคนครับเรียกเขาว่าพระเจ้า <laughs> ใช่ละฮะทุกคนเรียกเขาว่าพระเจ้าซึ่งเพื่อนคนเนี้ยเขาได้นิมิตคำคำหนึ่งขึ้นมาครับนั่นก็คือก๋วยเด้ยสมมุตินะฮะว่าทุกคนเจอสัตว์ชนิดหนึ่งนะฮะที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแบบจะแมงสาบก็ไม่ใช่จะเป็นแมลงอะไรก็ไม่ใช่คือไม่รู้นะฮะว่าตัวตัวนั้นมันคือตัวอะไรเราก็จะใช้คำคำนี้นะฮะเรียกสัตว์ตัวนั้นว่าเป็นก๋วยเด้ย ใช่ละฮะสัตว์ทุกตัวที่เราไม่รู้จักจะถูกเรียกว่าก๋วยเด้ยขึ้นมาใช่ละฮะแล้วต่อจากนี้ไปนะฮะถ้าทุกคนเจอสัตว์ที่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรให้ทุกคนเรียกมันว่าก๋วยเด้ยนะครับผมแล้วทีนี้ทุกคนก็จะไม่มีสัตว์ที่ไม่รู้อีกต่อไปนะครับเราจะดูฉลาดขึ้นมาทันทีนั่นคือคำที่ไอ้เพื่อนพระเจ้าผมคนนั้นได้นิมิตขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นอกเรื่องเกมไปแล้วโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับในวันนี้นะฮะเราก็จะมาว่าในสิ่งที่ทุกคนขอเข้ามากันเยอะที่สุดอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือวาด Girlfriend ใช่แล้วฮะมี boyfriend แล้วก็ต้องมี girlfriend ด้วยนะครับผมเนาะสองคนนี้เขามาคู่กันอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มวาด girlfriend กันทุกคนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนนี้ด้วยนะครับผมโอเคเรามาหาห้องกันเลยดีกว่า โอเคเราก็มาอยู่นะห้องห้องแรกแล้วนะครับผมโจทย์ที่ได้ก็คือลูกจ้างอือฮึวาด girlfriend ให้เป็นลูกจ้างเหรอถือว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อือฮึสำหรับโจทย์ภาพแรกนะฮะโจทย์ที่เราได้ก็คือลูกจ้างถือว่าไม่ยากนะโจทย์นี้ถ้าคิดง่ายๆนะฮะก็แค่วาด girlfriend ใส่ชุดพนักงานเท่านั้นก็กลายเป็นลูกจ้างแล้วถือว่าโจทย์นี้เป็นการวอร์มมือที่ดีเลยนะฮะผมก็เลยวาดแบบง่ายๆเลยเนาะวาดเป็น girlfriend นะฮะใส่ชุดพนักงานส่วนลายเส้นและโทนสีนะฮะผมก็จะอ้างอิงจากต้นฉบับของเกม Friday Night ของเขาเลยนะฮะเพื่อให้ภาพแรกนั้นมันดูเป็น Girlfriend มากที่สุดนะครับผมภาพนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะเป็นลายเส้นการ์ตูนการ์ตูนเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันครับผม
Down, down, up. Down, down, right.
Down, up, right, up, right. Left, right, left, right. That's how you do it. Up, down, up, down. That's how you do it. Left, up, down, right.
โอเคครับ แล้วก็วาดเสร็จแล้วนะครับ อืม ลง background ไม่ทันนะ โจทย์ลูกจ้างดูของแต่ละคนสิ อือเออ ผมให้ให้คนนี้แล้วกันนะครับ อือหืออันนี้มือไฟมาเลยนะฮะผมให้คนนี้นะกัน อือว้าว เสื้อไทยมาเลยนะฮะ ให้คนนี้แล้วกัน อือเออ อันนี้คือพูดจริงๆนะฮะว่าลง background ไม่ทัน อือผมให้คนนี้แล้วกันนะ โอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะสำหรับโจทย์แรก ถึงเราจะลง background ไม่ทันก็เถอะ ถือว่าไม่เป็นไรเนาะอือฮึแล้วเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ต่อไปกัน และตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาอยู่นะห้องที่สองนะครับ ผมก็ได้ย้ายห้องไปเนาะอือฮึแล้วโจทย์ที่ได้ก็คือนักกีฬาเนาะ นักกีฬาเหรอ Girlfriend เล่นกีฬาอะไรเป็นบ้างเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ โอเคฮะสำหรับโจทย์ที่สองนั่นก็คือนักกีฬาสำหรับโจทย์นี้นะฮะทุกคนคงจะนึกถึงกีฬาพวกฟุตบอลบาสหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นกีฬาที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันนะฮะตอนแรกผมก็นึกแบบนั้นนะแต่อยู่ๆผมก็นึกกีฬากีฬาหนึ่งได้นะฮะซึ่งนับว่าเป็นกีฬาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นก็คือกีฬายกน้ำหนักนะฮะหรือว่าแบบพวกโพสท่าโชว์กล้ามอะไรประมาณนั้น <laughs> อยู่ๆก็นึกพิเรนนะฮะก็เลยวาด Girlfriend ครับผมเป็นนักกล้ามนักเพาะกายนะครับแล้วก็ใส่เหรียญทองนะฮะว่าฉันนั้นเป็นแชมป์แห่งการยกน้ำหนักหรือว่าเป็นแชมป์แห่งการเพาะกายโอเคฮะสำหรับภาพนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็เป็นลายเส้นการ์ตูนเหมือนเดิมเนาะโอเคฮะเดี๋ยวเรามารับชมกัน Girlfriend เป็นไง Girlfriend นักกีฬาฮะนักกล้ามกีฬา <laughs> ได้ไหม ได้อยู่เนาะกีฬาอะไรวะเนี่ยมันคือกีฬาอะไรเดี๋ยโอเคฮะเรามาดูของคนอื่นกันดีกว่าไอ้นี่นักทำอุปกรณ์กีฬากีฬาแข่งทำอุปกรณ์นะฮะผมให้ภาพนี้นะ ถือว่าเป็นภาพที่มินิมอลดีอันนี้ก็น่ารักนะครับถือว่าสูสีกันเลยแหละว้าว <laughs> เห็นไหม โอ้โหนี่ผมมาอยู่ในห้องอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่โอเค ผมให้ไอ้นี่ละกันดูเป็นเตะบอลดีนะฮะคือเมื่อกี้ผมเห็นกีฬานักกล้ามเหมือนเราเต็มเลยนะ กีฬาที่เขาเบ่งกล้ามอือ เตะบอลเตะบอลอันนี้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือกีฬาบอลเลย์บอลปะน่าจะบอลเลย์บอลนะฮะผมให้อันนี้ละกันนี่ <laughs> กีฬานักกล้ามผมให้อันนี้นะฮะกีฬาบาสน่ารักดี โอเคแล้วก็ชนะแล้วนะฮะกับก๋วยเด้ย <laughs> ภาพที่สองของก๋วยเด้ยนักวาดหน้าใหม่นะฮะชนะอีกแล้วขอบคุณครับเดี๋ยวเรามารอดูภาพที่สามกันว่าเราจะได้วาดโจทย์อะไรโอเคเรามาดูกันครับผม โอเคฮะสำหรับโจทย์ที่สามนั่นก็คือลูกอมเดี๋ยวภาพที่สามเราจะมาวาดแบบดีๆกันเลยเนาะอือเราวาดปั่นๆมาเยอะแล้วโอเคเรามาเริ่มกันครับ โอเคฮะสำหรับโจทย์นี้โจทย์ที่เราได้ก็คือลูกอมแล้วสำหรับโจทย์นี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ง่ายอีกแล้วนะครับลูกอมผมก็เลยวาดแบบง่ายๆเหมือนเดิมเนาะวาดเป็น girlfriend ฮะทำหน้าหน้าตาน่ารักน่ารักแล้วก็กำลังกินอมยิ้มอยู่นั่นเองอมยิ้มนั่นก็ถือว่าเป็นลูกอมชนิดนึงแหละเนาะก็จะวาดแบบเป็นสายแบ๊วๆไปเลยนะฮะสำหรับภาพนี้ถือว่ายากสำหรับผมนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะได้วาดภาพแนวแบ๊วๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยส่วนโทนสีผมจะใช้สีที่หลากหลายมากกว่าเดิมนะฮะสำหรับภาพนี้เพื่อให้ภาพนั้นมันดูหวานหวานดูมีอะไรมากขึ้นแตกต่างจากภาพต้นฉบับนิดนึงประมาณนั้นนะฮะแล้วภาพนี้จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม โอเคฮะ เสร็จทันเวลาพอดี อือหือเฮ้ย ผมให้คนนี้นะ วาดอมยิ้มเหมือนเราเลย <laughs> แต่ว่าเขาวาดสวยมากนะฮะ ผมรับพี่เบล <laughs> เอฟ ซี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้จักเราได้ไงเนี่ย ผมก๋วยเด้ยนะ นี่ผมให้ลูกอมแล้วกัน <laughs> ขอบคุณครับ แต่คุณรู้จักผมได้ไงก่อน ผมให้ภาพนี้นะฮะ เขาน่าจะกินอมยิ้มเข้าไปอยู่ โอเคสำหรับภาพที่สามนะฮะ เราก็ชนะนะครับผม นักวาดหน้าใหม่ก๋วยเด้ย <laughs> วาด Girlfriend นะฮะ มาสานต่อมิสเตอร์อัครเดช โอเคฮะ เรามาสรุปกันเลยดีกว่า สามภาพที่เราวาดไปนะฮะ ชนะทุกภาพเลย ตบมือให้ก๋วยเด้ยหน่อยแล้ว แม่ก๋วยเด้ยนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคฮะ แล้วก็ไปที่เฉลียงเหมือนเดิมนะฮะ ช่วงนี้เราต้องโปรโมทหน่อยนะฮะ เอาเป็นภาพนี้เลยละกัน อืม ภาพเดียวพอเนาะ แล้วเงินที่เหลือเราก็จะเอามาช็อปกันนะฮะ นี่เอาเป็นเสื้อนี้เลยละกัน เหลือยี่สิบบาท ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมวาดอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะฮะ ผมก็จะหยิบส่วนที่ทุกคนขอมากที่สุดนะครับ มาวาดนั่นเอง โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่าสำหรับ Girlfriend สาม เวอร์ชั่นของผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ